ฝั่งพี่เอขอเวลานอกนะครับ
แล้วครับเอร้อยเอ็ด ก็มีคุณนะครับเทศบาลสงสารนะครับเจ้าของสมาคม
สวัสดีทุกคนครับพอดีเมื่อสักครู่นี้ไป ดูนะครับผมคนที่ได้เสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะลบโพสนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเก็บไว้นะครับเสื้อนะครับเข้าไปคุยแล้วนะมีคนที่ได้อยู่มา 4-5 คนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งให้นะครับ
มาสองลิน
ผมบอกไปแล้วนะว่าผมขออนุญาตนะครับถ่ายให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้นะวันนี้ผมโอ้โห ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้นะผมกรอบหมดแล้วนะ
ค่ายด้วยนะครับของคุณเรียกของสารอิเล็กทรอนิกส์ ครับเป็นห้องเครื่องเสียง ขายอะไหล่ประดับยนต์นะครับ ไหลอิเล็กทรอนิกส์ ที่สุดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ94ครับ ดูแล การสนับสนุน
สวัสดีทุกคนครับผม
ตลอดมานะครับ
มาแล้วครับผมก็ตามสัญญาครับยังมาถ่ายให้ชมนะครับแต่ว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ท้ายแล้วที่ผมจะถ่ายนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ต้องบอกว่าต้องขอโทษจริงๆเนี่ยเพราะว่าผมน่าจะกลับพร้อมเจ้านิกนะ
9-5
ถ้าเจ้านิกยังไม่กลับนะผมถ่ายได้นะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอารถ
ตีหยอดไม่ข้ามครับเอ
ได้แต้ม
โอ้โห15-15มาแล้วจ้า มาแล้ว10-5โอ้โห อะไรจะหักปากกาผมขนาดนั้น5คู่ติด
10-5
โอ้ถ้าชนะเนี่ย5คู่ติดเลยนะครับ
10-5ครับ
ตัดยอดอีกแล้วครับ ยกชู ตีเกี่ยวเกี่ยวเอาแล้ว
เปลี่ยนส่ง
แก้ตัวได้ครับ
สรุปแล้ววันนี้นะครับน่าจะตีรถเข้ากรุงเทพเลยนะครับผม เพราะว่าผมกลับพร้อมเจ้านิกนะ
5-10
5-10ครับที่ไหนครับ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
สามล่างครับ มาเสิร์ฟครับพี่ ยกเข้าหัวนิด เอาตีออกครับอีกแล้วครับ
ตะกร้อออก
ยกไปขึ้นครับ ก็ยันนะครับ3แต้มนะครับที่ลักษณะนี้ครับ
6-10
6-10ครับ
นี่ครับโยงอีกแล้วครับ ไหลเข้าหัวนิดเลยครับ
ตะกร้อดี
ใส่ระยะอาชีพนะครับ
10-6
10-6ครับ
แต้มอยู่ที่3นะครับ ยังอยู่เดินตีออกหลังเท้า ถือว่าหนาวครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ก็16 องศาครับ ตอนนี้ข้างในยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมเย็นนะครับ ก็ยังอุ่นอยู่นะครับ ที่ 2
6 10
เอาหัว ยกสวมขึ้นแล้ว ตีปากดีครับ
ตะกร้อดี
เรียกว่าเหลี่ยมหัวนะครับ
6-10 10-6ครับ
10 6
10-6ครับ
แล้ว ต้นไหลต่ำโดนหัวการยกขึ้นเก่งต้องแก้หัวนะครับ เอ้า
ได้แต้ม
ข้ามหัวได้หมดนะครับ ข้ามหัวได้หมดนะครับเสิร์ฟไปล่างข้ามหัวนะครับ ว่าน้องเก่งจะเป็นคนยกส่วนล่าง
11 6
11-6ครับ
นี่แก้ไขได้นะครับ ตีแล้วล้างเท้าซ้ายหัว
เปลี่ยนทรง
เวลาคนดูน้อยๆอย่างเงี้ย
6
คือคนที่เป็นแฟนเพจตะกร้อสายเลือด
11
3 นะครับไม่ดี
จริงๆนะครับ แต่เวลาคนดูเยอะนี่โหผมวุ่นวายดีหายเลย แล้วคุมไม่ได้ด้วยนะครับ
หัวนี่ออกอีกแล้วครับ
ตะกร้อออก
อะไรพี่ครับ
ฟังเลยพี่ ได้เดี๋ยวพี่จะขับรถกลับของเขาเลยใช่ไหม
7
กลับอยู่แล้วแหละ
11
เออไม่ใช่ขับรถให้พี่ก่อนใช่ไหมของน้าใจอ่ะแต่น้าใจเดี๋ยวพี่นอนไปแถวนี้ไอ้ไม่ติดใจไปพลไปด้วย แล้วพี่
เปลี่ยนทรง
ถ้าต้องการไม่ไหวค่อยบอกแล้วพี่ค่อยมาขับแทนต่อ
ขับตามกันไปเหรอ
ขับตามมันไปเพราะรถจอดนี้หมดแล้ว
โอ้ไม่ผมล้าชิบหายเลยผมไม่อยากขับรถเลยตอนเนี้ย
ไม่เร็วครับ
โอ้โหล้ามากผมยังไม่ได้นั่งเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
11
11
พี่จะคิวกินไง
7
ด้วย
ล้าชิบหายเลยถ้าขับรถขี้เกียจขับเหมือนกันไม่ไหวล้า
ตีเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรง
เออถ้าไงเดี๋ยวไม่ไหวค่อยนอนไปก่อนแล้วกันนอนแทนนี้ไปก่อนถ้าไม่ไหวแล้วค่อยมาช่วยพี่โอเคป่ะ เพราะกลัวจะคิวมันขึ้นเงินแล้วนะไม่มีหรอก
อันนี้สัญจรมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับ สำหรับ
7 11
ก็มีสีภาคนะครับ ที่ส่งของท่านผู้ชม นี่ยอดเห็นแล้วครับ
ตะกร้อดี
มาเกมต่อ 3-2 เลยนะครับ
11 7
ทีมงานบอกจะให้ผมขับรถนะครับ
พูดไปแล้ว
ผมยืนมาตั้งแต่เที่ยงนะ <laughs> ให้ผมขับรถได้ยอม ให้ผมขับรถผมกลับไปนอนบ้านโดสตึกในตอนนี้เลยนะครับ เมารถกลับสตึกด่วน
ไม่วิ่งแล้วนะไม่ออกอาวุธ
7-11
เสียอาครับขอบคุณครับผม
หน้าเดียวนะครับ
ไม่ไหวแล้วนะผมหลอนหมดแล้วตอนนี้นะครับ
ไม่ได้
Takraw Is
กำลังเสียนะครับ
11-7
ยังคงเดิมครับนำ11-7ยอดแล้วครับเจ้าเก่ง
อ๋อ
นี่มีขึ้นให้เห็น
Takraw Is
จริงๆมีอีกคู่หนึ่งครับ
ตัวลูกหยอด
แต่ว่าทีมงานจะกลับกันแล้วอ่ะผมไม่ได้เอารถมานะครับคือผมเอารถมาแต่ว่ารถผม แฟนเอาเข้ากรุงเทพไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องกลับพร้อมเขานะเดี๋ยวรอดูนะ ว่ายังไงเนาะ
ฟันยกใหม่นะครับปาโด
7-11
ยังเสิร์ฟหน้าเดียวครับเอละเอียด
คือมาแล้วพ่อแม่ครับผมต้องทำใจเนาะ
Takraw Is
บางคนอ่ะเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับบางทีแบบคอมเมนต์ไม่ให้เกียรตินักกีฬากันเลยผม เป็นคนนึงไม่ค่อยชอบนะครับเวลาผมนะผมก็ไม่เคยพูดแบบพูดจาไม่ให้เกียรติใคร จริงๆนะ
11-7
มันดูไม่น่ารักเลยพูดตรง
เท่าเดิมนะครับแต้มซ้ายปาโดนยังไม่หลุด ไม่หลุดนะครับ มีจุดสวยงาม
Takraw Is 7-11
ที่ 71เหมือนเดิมยังมีโอกาสนะครับแถมที่เดิม โอ้โหพัด
Takraw Is
ไปครับก็ยัง หัวซ้ายครับเจ้าเก่ง เปลี่ยนคนเปลี่ยนในพัดไม่ทันแหลม
11-7
เปิดหัวโดม จอนี่เรียบร้อย
7-11ครับ ก็ถือว่ายังไม่ยอมเลยครับ
7-11
7-11ครับ
ลองซ้ายเจ้าเก่งบ้างครับ ที่เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรง
ขอบคุณนะครับอาร์มที่แชร์ให้นะครับผม
11 7
กีฬาคุณรักษานะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเจ้าของสมาคมเท้ามีสนุกเกอร์นะครับตีเรียกนะครับ ขอบคุณค่อยสว่างเป็นความตามหนึ่งทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยินดีกับคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับที่มีสมาคมสนุกเกอร์ที่ดีนะครับมาตรฐานเร็วนะครับ ลื่นนะครับติดแอร์ด้วยนะครับ
7 11
7-11ครับ
ความสว่างเป็นความจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณได้เลยนะครับ ยกห่างครับ ตีครับเท้าซ้ายได้อยู่ครับแก้ไข ยันเปิดเก่งยังได้นะครับ ได้
ได้แต้ม
8-11ครับ
แต้มแล้วครับ8-11ครับ
ฮะ จนร้อนไปแล้ว
ขอบคุณเสียคง
บวกได้บาทเมื่อกี้นี่ สารภาพมา
เจ้าของฟาร์มเสียก็สปอนเซอร์ของฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ
สองอย่าง อ๋อ
ตำบลโพนทองอำเภอทองจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
เดียวกันนะครับ
พอหอมปากหอมคอ
น้องไก่เยอะครับแก่น
8 11
ขึ้นเท้าซ้ายเก่งไม่พลาดอยู่แล้ว ว่าไงพี่เกี่ยวอ่ะพี่หายเก่งยังไม่ให้ครับ ยกเข้ามาอีก พี่
ก็ดี
ค่อยเดินทางครับครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนครับ ว่าถ้า ผมได้นั่งไปเฉยๆผมไม่ได้ขับผมจะกลับอยู่แต่ว่าถ้าให้ผมขับไม่ไหวครับ ผมล้าแล้วครับวันนี้โอ้โหทั้งวันเลย นี่กี่โมงแล้วอ่ะโอ้นี่เที่ยงคืนแล้วอ่ะ
11 8
ผมยืนมาเกือบ12 ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้นั่งเลยเพราะว่าหูฟังผมพังครับ
พยายามเปิดครับวิ่งโฉบที่ตีนะครับ ตามเท้าซ้ายก็เก่งได้ครับ ยกชูไป ดูเขายังอยู่ครับนี่แพ้ซ้ายก็เก่งไม่รวมแล้วคุณสับแล้วเก่งมาทำเรียบร้อย
ตะกร้อออก
2-8แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวแปลข้ามปีเหรอครับมีเตยคนเดียวเลยครับ
เกี่ยวครับ
ถ้าบอลน้อยไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คงจะเป็นบอลน้อยอีกคนหนึ่ง
บอลใกล้ตัวก็อย่างนี้นะครับ ผมไม่ตาเห็นรองเท้าไปเลยครับสับดูครับ เห็นลูกนะครับ ก็สเต็ป 5-6 ตายหมดเรียบ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เอ๊ครับ
12 8
อารมณ์ใสนะครับเหลี่ยมนี้12-8ได้เกมเลยครับ
12-8ครับ
ตัดสายแล้ว
เกมการแข่งขันของสมาคมสนุกเกอร์อบจชุมทางต่อ8
ก็เป็นน้องเก่งแล้วครับที่เอาชนะไปได้ครับ ทางทีมงานโคราชไม่พร้อมนะครับเลยไม่ได้มาร่วมรายการนี้ด้วยนะไว้รอแมตช์หน้านะทุกคนไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันครับ